สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับ เคยไหมครับเวลาปวดหลังไปตรวจกับนักกายภาพบำบัดหรือว่าไปตรวจคุณหมอหมอบอกว่าเราเป็นโรคหลังแอ่นนะครับหรือว่าเวลาเดินไปไหนมาไหนเนี่ยเหมือนก้นเราจะงอนตลอดเวลาแล้วหลังเราเนี่ยจะเป็นแอ่นแล้วเกร็งเป็นลำเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการแก้หลังแอ่นกันให้คนไข้แอ่นสะโพกมาทางด้านหน้านะครับแล้วก็ดันตัวมาเราจะยืดกล้ามเนื้อ iliopsoas ที่อยู่ทางด้านหน้าที่เราบอกว่าหดหลังเราทำค้างไว้ 45 วินาทีแอ่นหลังเหมือนวัวนะครับแอ่นหลังเหมือนวัว แล้วก็โก่งเหมือนแมวให้คนไข้ยกขา90 องศาแบบนี้นะครับแขนดึงยางตั้งฉาก 90 องศาเช่นเดียวกันครับให้คนไข้ค่อยๆท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆออกมาสม่ำเสมอนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ คนไข้โรคหลังแอ่นนะครับมักจะพบในคนที่มีหน้าท้องแบบนี้นะครับแล้วก็เวลามีปัญหากล้ามเนื้อที่จะมีปัญหาก็คือกล้ามเนื้อ erector spinae ที่อยู่บริเวณกระดูกสันหลังแล้วก็กล้ามเนื้อ iliopsoas ทางด้านหน้าขาเนี่ยมันเกิดการกดรั้งและเกร็งตัวนะครับส่วนกล้ามเนื้อ abdominal ที่อยู่ทางด้านหน้าท้องและกล้ามเนื้อก้นเนี่ยมันจะอ่อนแรงและทำให้ไม่สามารถทำให้กระดูกสันหลังมันตรงได้เดี๋ยววันนี้มาสอนวิธีออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันสัมพันธ์กันแล้วทำให้อาการหลังแอ่นมันลดลงแล้วป้องกันอาการปวดหลังที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ ท่าที่1นะครับให้คนไข้คุกเข่าลงบนหมอนในลักษณะนี้ข้างที่เราจะเทรนนะครับแล้วใช้ยางยืดนะลองไปที่บริเวณก้นแล้วก็ดึงมาข้างหน้าแล้วผูกไว้กับเสาให้คนไข้แอ่นสะโพกมาทางด้านหน้านะครับแล้วก็ดันตัวมาเราจะยืดกล้ามเนื้อ iliopsoas ที่อยู่ทางด้านหน้าที่เราบอกว่าหดหลังเราทำค้างไว้ 45 วินาทีทำ 3-5 เซตครับ ท่านี้จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อที่บริเวณหน้าสะโพกนั้นคลายและทำให้หลังที่มันแอ่นมันลดลงนะครับ ให้คนไข้บิดสะโพกมาข้างหน้าแล้วดันมาข้างหน้ามันจะยืด iliopsoas ท่านี้ดีนะครับ ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้ตั้งคานในลักษณะนี้นะครับแล้วให้คนไข้ควบคุมบริเวณสะโพกนะครับกล้ามเนื้อที่บริเวณหลังเนี่ยมันมักจะเกร็งคือ erector spinae กับ iliopsoas ที่อยู่ทางด้านหน้าเราจะให้คนไข้ทำท่า cat cow ในลักษณะนี้ครับ แอ่นหลังเหมือนวัวนะครับแอ่นหลังเหมือนวัว แล้วก็โก่งเหมือนแมวนะครับโดยที่บิดสะโพกออกให้เยอะที่สุดสูงที่สุดแล้วดันออกมาด้านหลัง ค้างไว้ แล้วก็ผ่อนสลับกัน10 ครั้งเป็น1เซตนะครับค้างไว้ประมาณสัก 3-5 วินะครับแล้วค่อยปล่อยท่านี้จะช่วย control ที่บริเวณสะโพกได้ดีเลยครับ ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้ฝึก control ที่บริเวณสะโพกโดยการให้คนไข้เนี่ยนอนหงายชันเข่านะครับจะเป็นการควบคุมกล้ามเนื้อที่บริเวณสะโพกได้ดีนะฮะวิธีการคือให้คนไข้นอนหงายชันเข่าแล้วกดหลังติดเบาะ สลับกับแอ่นหลังขึ้นโก่งให้เป็นรูขึ้นมาทางด้านหลังข้างใต้สามารถสอดมือได้แล้วสลับกันไปมา10 ครั้งเป็น1เซตทำ 2-3 เซตนะครับ ต่อไปนะครับให้คนไข้ฝึกควบคุมกล้ามเนื้อสะโพกโดยการเพิ่มความแข็งแรงที่สะโพกในลักษณะนี้ครับให้คนไข้ยกขา 90 องศาแบบนี้นะครับแขนดึงยางตั้งฉาก 90 องศาเช่นเดียวกันครับให้คนไข้ค่อยๆเหยียดขาลงไปทีละข้าง ซ้ายขวา เป็น1ครั้ง10 ครั้งเป็น1เซตทำ 3-5 เซตนะครับโดยที่หลัง ไม่ยก ลอยจากพื้นนะครับกดหลังไว้ตลอดเวลา ท่าต่อไปนะครับเป็นท่าเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อสะโพกและหลังนะครับโดยให้คนไข้ชันเข่าขึ้นในลักษณะนี้ครับทำการกดหลังติดเบาะยกก้นขึ้น แล้วดึงยางที่แขนตั้งฉากค้างไว้สักครู่แล้วปล่อยลงทำ10 ครั้งเป็น1เซตครับ ทำ 3-5 เซตนะครับ ท่านี้จะดีกับ หลังและสะโพกและหน้าท้องด้วยครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่าบริหารเพื่อลดอาการปวดหรือแก้อาการหลังแอ่นนะครับลองเอาไปฝึกดูเราควรจะต้องฝึกบ่อยๆเพื่อป้องกันภาวะปวดหลังที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับสำหรับถ้าใครที่มีปัญหาเวลาออกกำลังกายแล้วมีอาการเจ็บหรือบาดเจ็บเนี่ยแนะนำให้ปรึกษานักกายภาพบำบัดเพื่อวางแผนการรักษาและก็วางแผนการเทรนกล้ามเนื้อต่อไปในอนาคตครับท่านใดที่มีคำถามอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพให้ add ไลน์มาที่ Line OA ของคลินิกนะครับ Line ID @บัณฑิตคลินิกนะครับ @bunditclinic @bunditclinic ครับหรือสอบถามมาได้ทาง inbox ของ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับซึ่งท่านก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ Facebook Fanpage โดยเราจะมีความรู้มีสาระต่างๆมากมายอัปเดตให้ในทุกวันนะครับสามารถกดถูกใจและกดเห็นก่อนใครได้เพื่อที่ท่านจะได้รับสาระดีๆคอนเทนต์ดีๆที่พวกเราทำให้ทุกวันนะครับและนอกเหนือจากนั้นเรายังมีคลิปที่มีสาระที่อัปโหลดอยู่ใน YouTube Channel ของพวกเรานะครับคือบัณฑิต Channel สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมีให้ในทุกสัปดาห์ครับส่วนท่านใดที่อยากจะรักษาด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดของบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้ง2สาขาสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ 0853699977 0853699977 ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ